สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยหมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ตามใหม่ดีตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้ยังอยู่ในวันเขาดาวอยู่วันเลิกงามยามดีตอนนี้เวลานี้นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขตลอดปี 2569 และนี่คือพรจากพระแม่ธรณีนั่นเองสิ่งที่พระแม่ธรณีจะมอบให้คุณช่วงปีใหม่นี้พรที่พระแม่ธรณีจะมอบให้คุณแล้วพรนั้นจะสำเร็จในเรื่องใดนั่นเองนะคะมาว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพรจากพระแม่ธรณีที่ส่งข้อความนี้ให้กับคุณภายในเร็ววันนี้ไม่เกิน14วันหรือ21วันในเดือนมกราคมนี้นั่นเองค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะสาธุนี่คืออะไรคะนี่คือ The Empress นี่คือ The Empress The Empress ก็คือพระแม่ธรณีนั่นเองนะคะถ้าวันนี้เราตั้งชื่อว่าพรจากพระแม่ธรณีแล้วนี่คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณยังไม่ได้แต่งงานคุณเป็นคนโสดคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่ได้แต่งงานแต่ถ้าคุณมีอายุมากแล้ว ชีวิตการงานการเงินของคุณจะมีแต่ความราบรื่นความสุขสมบูรณ์เพราะมันขึ้น Queen of Swords ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคุณปรารถนาสิ่งใดความสำเร็จคุณจะเป็นโนหนึ่งยืนหนึ่งในเรื่องการงานแต่ถ้าคุณเพิ่งสมรสคุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ปรารถนาจะสมรสไม่ปรารถนาจะมีคู่ครองหน้าที่การงานของคุณจะมีความโดดเด่นนี่คือท่านมามอบลูกแก้วสารพัดนึกให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วคุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะภรรยาของคุณกำลังจะมาแจ้งข่าวดีให้กับคุณนะคะเรื่องเบบีหรือธุรกิจการงานที่คุณลงมือทำนี้คุณจะต้องปรึกษาภรรยาคุณนะคะเพราะถ้าคุณปรึกษาภรรยาคุณเนี่ยภรรยาของคุณช่วงนี้เป็นดาวหนุนดวงคุณนั่นเองเพราะขึ้น Queen of Swords หมายถึงว่าธุรกิจการงาน คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยหรือมีหุ้นส่วนที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะหน้าที่การงานของคุณคุณปรารถนาสิ่งใดอย่าลืมนะคะภายในช่วงวันหยุดนี้แหละค่ะไปไหว้พระแม่ธรณีหรือไหว้ที่บ้านคุณก็ได้เอาฤกษ์เอาชัยจุดธูป21ดอกนะคะแล้วก็ท่องคาถาพระแม่ธรณีขอความสำเร็จจากท่านเพราะท่านมาประทานพรให้กับคุณเรียบร้อยแล้วณค่ำคืนนี้และถ้าคุณยังไม่ได้ไปสักการะนะคะหรือว่ายังไม่มีเวลาไปสักการะขอให้คุณไปวันที่3หรือวันที่4นั่นเองนะคะเพราะเป็นวันที่พระแม่ธรณีมาประทานพรความสำเร็จเพราะเป็นวัน5ดาวต่อค่ะแล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานพระแม่ธรณี มองตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเป็นผู้ชาย เปรียบเทียบคุณก็เป็นคนฉลาดมีความรู้ความรอบคอบ ฉลาดทุกเรื่องราวค่ะ แล้วก็เอาอยู่ทุกสถานการณ์ตอนนี้เวลานี้โปรเจกต์ของคุณคุณจะได้รับโปรเจกต์ชิ้นใด คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว มีการศึกษา มีความรู้ดี มีฐานะ หน้าที่การงานที่ครบทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคุณพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดี เป็นไอดอลของลูกคุณ แล้วที่สำคัญ คุณเป็นหัวหน้างานที่ให้คำปรึกษาลูกน้องทุกเรื่องราว และคุณก็รู้เกมของลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าของคุณจะเป็นลูกค้าในรูปแบบไหน เขาก็ชื่นชมในศักยภาพในตัวคุณ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณคิดหวังสิ่งใด แค่คุณลงมือทำ แต่คุณลงมือทำอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่จริงจังในชีวิต แต่ลุคของคุณถ้าคุณยังไม่แต่งงาน คุณอาจจะดูลุคเจ้าชู้นิดนึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ ถ้าคนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ใช่ เนื้อคู่นี้เจอกันในสถานที่ทำงาน เพราะ Queen of Wands คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้รับโปรเจกต์งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จะได้เข้าสังคมมากขึ้นหรือการประชุมสัมมนานั่นเอง และยังไงต่อคะสิ่งที่ท่านมองคุณณขณะนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ โอ้ my god อะไรเนี่ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราสับไพ่แล้วนะทุกคน นี่คือ Queen of Cup นะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ บอกเลยว่า Queen of Cup เนี่ยคุณเป็นผู้หญิงที่สวย มีสง่า มีราศี เป็นคนใจดี เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนใจเย็น และที่สำคัญเป็นคนที่รักลูก ถ้าคุณยังไม่แต่งงาน คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี และคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว Queen of Cup นะคะ ใครๆก็อยากได้คุณร่วมงาน เพราะคุณมีจิตใจที่เมตตา แม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณ คุณเอื้ออาทรกับคนในครอบครัวของคุณเสมอ คุณพึ่งพาใครไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณพึ่งพาตัวเอง ตั้งแต่เด็กแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสามีหรือว่าครอบครัวภรรยาของคุณ คุณเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละค่ะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว ตอนนี้เวลานี้พลังงานพระแม่ธรณีกำลังจะมามอบความสุขให้กับคุณทั้งผู้หญิงและผู้ชาย Queen of Cup และ King of Cup หมายถึงเป็นคู่บุญคู่บารมี และสร้างความสุขคุณเห็นถ้วยโถบุญของคุณไหมคะ นี่คือถ้วยโถบุญ ถ้วยบุญกุศลของคุณที่คุณสร้างมา ณ ตอนนี้เวลานี้มันกำลังเปล่งประกาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ หรือว่าคุณสวดมนต์ภาวนา นะคะ หรือว่าไปรักษาศีลห้าหรือทำอะไรก็ตามแต่ณช่วงเวลานี้พรที่คุณอธิษฐานมันจะสำเร็จตามที่คุณอธิษฐานนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ดีดีดีคุณตั้งจิตอธิษฐานให้คุณหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์กรรมต่างๆใช่ไหมที่ผ่านมาเหมือนจะดีก็ดีไม่ดีสุดเพราะปี68มันมีอะไรที่เพราะว่าดาวมันเดินเสิร์ชหลายดวงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะปี69นี่แหละเป็นปีของจริงของคุณ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงคุณขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระแม่ธรณีคุณเคารพและศรัทธาขอพรท่านหลายรอบแล้วแต่ช่วงเวลานี้ท่านมาโปรดคุณแล้วอย่าลืมนะคะทุกคนมีดวงดาวเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นเมื่อดวงดาวเดินเสิร์ชอะไรก็เปลี่ยนแปลงแต่ในปี69นี้ดวงดาวไม่ได้เดินเสิร์ชแล้วเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาความสุขความยิ่งใหญ่มาสู่คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิง รับราชการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคุณจะมีออร่าเหมือนคุณมีนาคทองอยู่กับตัวเองตลอดเวลาคุณผู้ชายก็เหมือนกันเพราะขึ้น King of Cup และ Queen of Cup ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีแต่คนช่วยเหลือคนภายนอกช่วยเหลือไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะคนในครอบครัวเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้แต่จะต้องเป็นคนบุคคลภายนอกเท่านั้นที่จะมาคอยช่วยเหลือคอย support คุณนั่นเองต่อค่ะ Four of Cup บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณคุณรอนิดนึงนะคะเพราะว่า Four of Cup คุณมองเห็น3ถ้วยไหมคะ3ถ้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ทันใจคุณแต่อย่าลืมนะคะมี1ถ้วยที่กำลังเป็นถ้วยใหญ่ที่พระแม่ธรณีมองว่าตอนนี้คุณรอโอกาสคุณรอวาสนาคุณรอบางสิ่งบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ยิ่งคุณรอมันก็ยิ่งห่างไกลกฎความขาดแคลนไม่ชอบให้การรอคอย ให้บอกว่าคุณมีแล้วนั่นเองไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ให้คุณทำตัว energy ของตัวเองให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะปลดล็อกด้วยตัวของคุณเองจัดมินนี่คือคำอธิษฐานของคุณคำอธิษฐานบทสวดมนต์ของคุณเมื่อวานนี้ใครสวดมนต์ข้ามปีมั้งคะไม่จำเป็นจะต้องสวดมนต์ข้ามปีก็ได้แต่สวดบทนพเคราะห์ช่วงเวลานี้ให้คุณสวดบทนพเคราะห์เยอะๆจะ1จบ5จบหรือว่า9จบก็ตามแต่นี่คือสิ้นคำอธิษฐานของคุณแล้วค่ะพรจากที่พระแม่ธรณี จะมามอบให้คุณณค่ำคืนนี้มาบอกคุณให้คุณได้รู้ล่วงหน้า เมื่อคุณรู้ล่วงหน้าแล้ว คุณก็อย่าลืมไปสักการะท่าน สักการะที่ไหนที่บ้านคุณมีดินไหมคะ ที่ไหนมีดินที่นั่นมีพระแม่ธรณี เพราะทุกที่คือที่ของพระแม่ธรณี ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณก็ต่อเมื่อคุณศรัทธาพระองค์ท่าน เพราะพระองค์ท่านรักและเอ็นดูคุณมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ความอ่อมความยม ความทุกข์ของคุณ พลังงานของคุณเต็มเปี่ยม พลังงานบุญของคุณเต็มเปี่ยม มีแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะมันขึ้นจัดเมนนั่นเองเวลานี้ สิ่งที่พระแม่ธรณีจะเปิดเผยให้กับคุณได้รับรู้ในชีวิตของคุณและอยากบอกให้คุณได้เข้าใจในเรื่องใดก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรัก หรือว่าอะไรที่คุณปรารถนาท่านจะมอบสิ่งใดมาให้คุณก่อนพรที่ท่านจะมอบให้ค่ะ โอ้ my god ในนะคะ Nine of Wands ตอนนี้เวลานี้คุณโฟกัสเรื่องงานนะคะ เพราะอีกไม่นานชีวิตของคุณหน้าที่การงานท่านจะมาประทานพรเรื่องการงานความสำเร็จ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าตอนนี้เวลานี้งานคุณยังไม่ไปไหนเลย อีกหน่อยมันจะไปถ้าช่วงนี้เวลานี้คุณรู้สึกว่างานมันเหนื่อยเหลือเกินนะคะทำงานแต่ก็ไม่ได้รับความเอ็นดูจากเจ้านายหรืออะไรก็ตามแต่ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีอะไรใครจะว่าดีหรือไม่ดีก็ช่าง คุณรู้อยู่แก่ตัว ถ้ามันไม่ใช่ก็ถอยออกมาเท่านั้นเองค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกว่าอยากเดินออกมาจากที่ทำงานจังเลย อยากออกจากงานจังเลย เจ้านายไม่เห็นคุณค่า เดี๋ยวคุณจะได้เดินออกมา ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้อง ยึดติดว่าโอ๊ยเราไม่อยากออกหรอกถ้าเราออกไปแล้วองค์กรจะอยู่อย่างไรเขาจะว่าเราไหมอย่าคิดไปก่อนเพราะว่าอะไรคะตอนที่คุณไปสมัครงานองค์กรเขาก็ตั้งเป็น 10-20 ปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้อย่าเอ็นดูเขาอย่าเอ็นเราขาดเท่านั้นแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการณตอนนี้เวลานี้ท่านบอกว่าถ้าคุณโฟกัสในจุดเดิมมันก็จะเป็นแบบเดิมๆให้คุณโฟกัสและเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจของคุณเปลี่ยนแปลงการทำงานดูนะคะถ้าคุณลองเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการการทำงานในองค์กรของคุณแล้วมันจะดีขึ้นนั่นเองเพราะช่วงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงและยังไงต่อคะสิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณให้คุณได้เข้าใจในธุรกิจการงานของคุณก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจการงานต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สิ่งไหนไม่รู้สิ่งไหนไม่เข้าใจหรือรู้แล้ว แม้กระทั่งคุณรู้มาก่อนแล้ว คุณก็จะต้องฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าขึ้นกว่าเดิม เหมือนตอนนี้สมมุติว่าคุณเรียนปริญญาตรีคุณจบปริญญาตรีแล้ว คุณอยากไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอก คุณก็ต้องเรียนใฝ่ฝึกฝน ไม่ใช่เก่งแล้วไม่ฝึกฝนไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ King of Swords นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณเป็นผู้ชายที่ยึดมั่นถือมั่น มีความเด็ดเดี่ยว ถามว่าศึกษาหาความรู้ไหม ศึกษาหาความรู้ แต่ชอบสันโดษ เป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เป็นคนที่ลงมือทำ บางสิ่งบางอย่างคุณต้องพูดบ้างนะคะ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณ เพราะคุณเป็นคนตรงๆนี้แหละค่ะ บางสิ่งบางอย่าง ความตรงของคุณ มันอาจจะทำร้ายคุณข้างหลังก็ได้ เพราะความที่คุณไว้ใจใคร แต่ตอนนี้เวลานี้คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิต อำนาจบารมีก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะท่านกำลังมาส่งอำนาจมาส่งบารมี แม้ศัตรูจะเข้ามาทิศทางไหนก็ตามแต่คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจ และจงลงมือทำด้วย ลงมือทำยังไม่พอ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ อย่าหยุดอยู่กับที่ เพราะโลกปัจจุบันนี้ไม่มีการอยู่กับที่ตลอดเวลาต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ คุณรองาน Two of Wands นะ ตอนนี้เวลานี้คุณรองานที่2อยู่ ถ้าคุณรอคอยงานที่2อยู่ หรือบางคนอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามา ถ้ามีหุ้นส่วนเข้ามาในเรื่องการงาน ให้คุณคิดทบทวนเรื่องเอกสารให้ดีๆนะคะ การงานทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไว้ใจใครค่ะ ความในอย่าออก ความนอกอย่าเข้า เพราะรู้หน้าไม่รู้ใจ มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงในสถานที่ทำงาน มีแต่คอยจะหักหลังกัน เอามีดไว้ข้างหลังอยู่เสมอนั่นเอง แต่บางคนอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องการงานมีหุ้นส่วนเข้ามา ก็ขอให้คุณพิจารณาดีๆ นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ความสุขที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ตอนนี้เวลานี้ เมื่อคุณคิดทบทวนไตร่ตรอง แน่ละ คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วคุณเปลี่ยนเวอร์ชั่นของคุณเปลี่ยนรูปแบบการจัดการขององค์กรคุณเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้ไม่เกิน 4 เดือน Four of Wands ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีแต่ความสุข คุณเห็นไหมคะ นี่คือ Four of Cups แล้วนี่คือ Four of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะชีวิตของมัน หากคุณจะไปเร่งรีบจังหวะชีวิตก็คงไม่ใช่ เพราะชีวิตของคุณมีตลอด 24 ชั่วโมง จงใช้เวลา 24 ชั่วโมง ให้คุ้มค่า เวลาไหนควรพัก เวลาไหนควรมีความสุข เพราะฉะนั้นตึงเกินไปก็ไม่ดี หย่อนเกินไปก็ไม่ดี ให้คุณเดินทางสายกลางเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้ว แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ ความสุขครั้งนี้มีทั้งความสุขในครอบครัวคุณ และความสุขในองค์กรของคุณ ช่วงเวลานี้พระแม่ธรณีกำลังจะมามอบโอกาสใหม่ๆ เรื่องการงานและการเงินให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่คือ Four of Wands นั่นเองต่อค่ะ Five of Swords ที่ผ่านมาคุณสู้อยู่คนเดียว แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นนะคะ แต่พระแม่ธรณีท่านเห็นคุณอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเอง การที่คุณได้เจอ5ดาบ มันก็เหมือนคุณได้รู้ว่าเข้าใจมนุษย์ที่เข้ามาหาคุณ บางคนเห็นคุณนะคะ มีผลประโยชน์เขาก็เข้ามาช่วงคุณมีผลประโยชน์ แต่ถ้าคุณหมดผลประโยชน์แล้ว เขาก็ออกเดินออกไปจากชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ช่วงเวลาในปี 68 ที่ผ่านมา และอย่าไปเรียนบทเรียนเดิม 5 ดาบ 5 ดาบไม่มีอะไรเลยค่ะ เราบอกเลยว่ามันอาจจะเจ็บปวดแต่มันคือความเจ็บปวดที่งดงาม เหมือนท่านมอบวัคซีนที่ดีให้กับคุณนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่พระแม่ธรณีมอบนะคะ เป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณนั่นแหละที่มอบให้กับคุณ เพราะคุณจะต้องเรียนรู้ความเจ็บปวดเสียก่อน ก่อนที่คุณจะได้เป็นผู้ได้รับชัยชนะ เพราะแม่หมอก็เคยเรียนรู้ความเจ็บปวดแบบนี้มาก่อนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เกิน 5 วันค่ะนะคะ ไม่เกิน 5 วันหรือวันที่ 5 เมื่อคุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดหอมกลิ่นความเจริญจังเลยค่ะ หอมกลิ่นความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากจะมีรายได้เข้ามา คุณจะมีรายได้ก้อนโต รายได้จากไหนคะ รายได้จากโบนัส รายได้จากการค้าขายธุรกิจการงานของคุณที่ไม่ใช่เงินเดือน ความสุขที่คุณโหยหาในเรื่องการเงิน สิ่งไหนที่คุณปรารถนา คุณจะต้องลงมือทำ ไม่มีอะไรไม่เสียเหงื่อ ไม่มีเงินหรอกค่ะ และนี่คือรางวัลชิ้นใหญ่ที่พระแม่ธรณีจะมามอบให้กับคุณ ไม่เกิน 5 วันนี้ หรืออย่างช้า 5 อาทิตย์ ขึ้นอยู่กับพลังงานของแต่ละพลังงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่คือพลังพระแม่ธรณีดึงดูดให้คุณมารับนะคะ พรจากพระองค์ท่าน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจสิ่งที่พระองค์พระแม่ท่านมาสื่อกับคุณแล้วในออปติโคนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วอย่ากลับไปเรียนบทเรียนเดิมซ้ำอีกนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง Page of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะมีความยั่งยืน เมื่อคุณรู้จักปล่อยวาง เมื่อคุณรู้จักปลดล็อกตัวเอง ถ้าอย่ารอให้คนอื่นมาไขกุญแจความสำเร็จให้กับคุณ แต่คุณจงเป็นผู้ไขกุญแจความสำเร็จ ความสำเร็จนี้ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายาม ความพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะต้องพัฒนาตัวเองจนที่ชีวิตคุณจะชัดดาวนั่นเอง และนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความมั่นคงและยั่งยืนมาพร้อมกับการเงินนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Chariot ณตอนนี้เวลานี้บางคน นะคะ ได้เดินออกมาประตูแห่งความสำเร็จเปิดรอคุณแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนวันเขาดาวแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ Chariot คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คนที่รอคุณอยู่ณปีปัจจุบันนี้ปี 2026 รอคุณอยู่ประตูแห่งความสำเร็จ เปิดรอคุณอยู่ให้คุณโฟกัสที่ความสำเร็จแล้วคุณจะต้องลงมือทำบางคนจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ บางคนไม่ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ แต่การเดินทางใกล้ไกลจะทำให้คุณประสบความสำเร็จคุณจะได้inspiration ใหม่ๆ และตอนนี้เวลานี้ประตูแห่งความสำเร็จที่พระแม่ธรณีมามอบให้คุณ ท่านมาสื่อกับคุณว่า เมื่อคุณกล้าก้าวข้ามออกจากความกลัว ท่านก็พร้อมที่จะประทานพรให้กับคุณ ให้คุณได้สำเร็จตามที่คุณปรารถนา เป้าหมายของคุณอย่าแคร์ระหว่างทาง แต่ให้มองว่าระหว่างทางมันมีบทเรียนให้คุณได้ศึกษานั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของท่าน แล้วท่านก็มาสื่อให้คุณได้รู้ ให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าคุณโฟกัสที่เป้าหมาย แต่คุณไม่ได้ดูระหว่างทาง เพราะระหว่างทางมันมีอะไรให้คุณได้ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ คุณมีความโดดเด่นมาเหนือกว่าใครๆนะคะ นี่คือ Knight of Swords อัศวินถือดาบ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ ไม่ฉลาดไม่รอบรู้ได้ไงคะ เพราะมันขึ้นนะคะ King ถือดาบนะคะ เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุ 25 คุณเป็นคนฉลาดอยากประสบความสำเร็จเร็ว แน่นอนความสำเร็จเร็ว มันยิ่งมาเร็ว มันก็จะจบเร็ว เพราะฉะนั้นให้คุณช้าๆ นิดนึง มองระหว่างทาง คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรทำอะไร คุณโฟกัสอะไร แต่ทางที่ดีให้คุณมีระยะเวลากำหนดระยะเวลาว่าระยะสั้นระยะยาวคุณจะประสบความสำเร็จในเดือนไหน อย่าไปรีบเร่ง ยิ่งรีบเร่งจะทำให้เราขาดความรอบคอบ ขาดความระมัดระวัง The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ อย่าให้อารมณ์เป็นใหญ่ อย่าให้จิตเป็นนาย อย่าให้กายเป็นบ่าว อย่าใจร้อนนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อคุณ เพราะความลิ่งเล่ของคุณ เพราะความอยากสำเร็จนั่นแหละค่ะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกความระมัดระวังในตัวของคุณ ให้ระวังศัตรูที่อยู่รอบข้างคุณ คนที่คุณไว้ใจที่สุด อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณได้มากที่สุดเช่นกันนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The Devil ออกมาเตือนนะคะ ท่านบอกว่าให้ระวังแต่อย่าระแวง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจังหวะชีวิต ก็แค่ให้ระวังตัวของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Pentacles ธุรกิจการงานบางคนนะคะ เข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณ แต่คุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ความฉลาดของคุณ คุณจะต้องมีความรู้ ถามว่าคุณฉลาดไหม คุณฉลาดค่ะนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างความไว้ใจคนนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บ นี่คือ Knight of Pentacles หมายความว่าธุรกิจการงานของคุณ หากคุณจะคิดนำเงินไปลงทุนในธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ณ ช่วงเวลานี้ คุณปรารถนาจะมีเงิน ก็จะมีเงินเข้ามา เดี๋ยวท่านจะประทานพรเงินรายได้เข้ามาในชีวิตคุณและครอบครัวคุณแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณอยากได้เงินสักก้อน หากคุณปรารถนาจะได้เงิน ท่านก็จะมอบเงินให้คุณเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจการงานค่ะ นี่คือ King of Wands ธุรกิจการงานของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณโฟกัสที่เป้าหมายอยู่แล้ว และที่สำคัญ ตอนนี้คุณมีแผน A แผน B แผน C เรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น ไว้ใจคนอื่น เป็นคนใจดี ยอมรับความคิดเห็น คุณมองอนาคต คุณไม่ได้มองแค่วันสองวัน คุณมองที่ปลายทาง คุณมีวิสัยทัศน์ที่โคตรเยี่ยมเลยค่ะสำหรับ King of Wands และคุณมีทักษะความสามารถที่หาตัวจับยากนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณทำอะไรอยู่ก็ตามแต่แป๊บนึงนะคะ วาสนาบารมีธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณเป็นคนมีคู่ คู่คุณเป็นราชการ คุณก็จะได้เป็นราชการเหมือนกันนั่นเอง เพราะมันขึ้น King of Wands แล้วก็ Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากแล้วมีลูกนะคะ โตแล้วได้ลูกทำงานแล้ว ลูกของคุณประกอบธุรกิจอะไรตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของเขาจะมีแต่ความเจริญเติบโตด้วยเขามีคุณพ่อและคุณแม่เป็นไอดอลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้จับธุรกิจที่3นะคะบางคนนะคะบันไดแห่งความสำเร็จของคุณได้เปิดแล้วไม่ใช่บันไดความสำเร็จแค่บันได1ขั้นแต่มันเป็นระดับขั้นที่3ขั้นที่4เรียบร้อยแล้วโอกาสการงานใหม่ๆสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากจะมีโรงงานหรือทำธุรกิจต่อยอดเปิดบริษัทเปิดแฟรนไชส์ทำอะไรก็ตามแต่ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายเมื่อคุณโฟกัสแล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำโอกาสทางด้านการเงินก็จะเข้ามาหาคุณถ้าคุณได้ลงมือทำแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งแต่งงานเราบอกเลยนะคะว่าคุณกำลังจะมีเบบีแน่นอนค่ะหรือว่าใครอยากมีบ้านอยากมีคอนโดให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายเท่านั้นบางท่านเราบอกเลยว่าถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมายอนาคตของคุณก็อยู่แค่เอื้อมอนาคตของคุณก็อยู่แค่ปากซอยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Eight of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณความมุ่งมั่นความพัฒนาของคุณเห็นไหมคะสิ่งที่คุณลงมือทำคุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองไม่ใช่นะคะคุณแค่เขียนโครงร่างแล้วคุณไม่ได้ลงมือทำสิ่งนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วนี่คือ8เหรียญหมายถึงว่าธุรกิจการงานคุณเป็นคนที่ต้องลงมือทำแล้วเงินทองจะเข้ามาในชีวิตคุณเงินทองนี้มาพร้อมกับชื่อเสียงคุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงจนเป็นครูครูบาอาจารย์ไปสอนคนอื่นได้แล้วเมื่อคุณไปสอนคนอื่นบางคนศัตรูคู่แข่งยังจะเข้ามาหาคุณอีกรอบเพื่อที่จะให้คุณสอนเขาในวิชาที่คุณทำสำเร็จแล้วณตอนนี้เวลานี้ นะคะแสงสปอตไลท์กำลังจะส่องเข้ามาหาคุณอีกครั้งอาชีพธุรกิจการงานไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าเป็นนักธุรกิจหรือรับราชการคุณก็ประสบความสำเร็จและที่สำคัญคุณไม่ได้ทำธุรกิจแค่หนึ่งธุรกิจแน่นอนค่ะณปี 2569 นี้เพราะพรจากพระแม่ธรณีกำลังจะมามอบให้คุณให้คุณได้จับธุรกิจที่1ที่2ที่3ตามที่คุณปรารถนาและคุณจะต้องลงมือทำเท่านั้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยการลงมือทำเหมือนแม่หมอเป็นยูทูบเบอร์แม่หมอก็ต้องลงมือทำแค่ฝันว่าอยากเป็นมันก็คงไม่มาหาเราโอกาสมาให้เราได้ ลงมือโอกาสทุกโอกาสเข้ามาหาเราเพื่อให้เราได้ลงมือทำนั่นเองต่อค่ะ Six of Swords ไม่เกิน 6 วันนี้ อุปสรรคปัญหานะคะ จุดวิกฤตของคุณคือตัวของคุณเองนะคะ อย่าเป็นคนใจดีกับคนอื่น แล้วมาใจร้ายกับตัวเอง นั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Swords นะคะ หมายความว่าคุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง พระแม่ธรณีประทานความสุขความสำเร็จให้กับคุณแล้ว และความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เงินทองจะเข้ามาหาคุณก็ต่อเมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณนั่นเองนะคะ และแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจัดแล้วนะคะ เราเอา King of Wands แล้วก็ Queen of Wands มาอยู่ด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาความสำเร็จความยั่งยืนในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นคุณพ่อหรือเป็นคุณแม่ก็ตาม เพราะมันขึ้น King 3 King King of Cup King of Wands แล้วก็ King of Swords ช่วงเวลานี้บารมีของคุณกำลังจะมา แล้วจงใช้บารมีของตัวเองให้เป็นประโยชน์ อย่าเป็นคนใจร้อน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความใจร้อน ความไม่รอบคอบของคุณ มันจะทำร้ายคุณด้วยความไม่ระมัดระวังนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่พระแม่ธรณีมาประทานพรให้กับคุณณค่ำคืนนี้ วันนี้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องราวดีๆ King of Cup Queen of Cup แล้วก็ King of Wands Queen of Wands King of Swords นะคะ แล้วก็ The Empress Judgment ท่านมาประทานพร เงินทองที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่เกิน 6 วันนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณลงทุนอะไร คุณปลูกพืชแบบไหน คุณก็จะได้แบบนั้น หมายถึงว่าคุณทุ่มเทให้กับเรื่องอะไร สิ่งนั้นมันก็จะเกิดเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณ เป็นกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงจนหาตัวจับยากนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ